ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ได้ข้าวมันไก่ด้วยจ้าพี่น้องจ้าได้ข้าวมันไก่ มีไก่หนึ่งแล้วก็ไก่ทอดด้วยจ้า <laughs> แล้วก็มีน้ำซุปด้วยจ้า
การพูดตาม
แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยจ้าอันนี้ ก่อนจะไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้า มาจ้ามากินน้ำกันจ้า เดี๋ยวแม่จ๋าให้กินแม่จ๋าให้กิน
พี่บ้านเดี๋ยวพี่บ้าน
อย่ากวนครับอย่ากวนครับ อ้ำกัน ไปหาพี่ฟิล์ม พาน้องไปกิน ดื้อสุดๆเลย
ไม่ควรนะ
โนอาครับ
หนึ่ง
มา มา
ไม่
อย่ากวนแม่จ๋าดิอย่ากวนมา นั่งดีๆนั่งดีๆสวัสดีครับดีๆก่อน
ดื้อ
ห้ามดื้อห้ามดื้อ ไม่เอาไปหาพี่ฟิล์ม อันมันตัดไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมันมักลามันกวนผดเพิ่นกวน เอาเพิ่นไปไว้ก็อ้าย กวนผดให้อ้ายเพิ่นให้ ดื้อ เพิ่นกินข้าวไปแล้วเด้อจ้ะ กินไปแล้ว แต่ว่ามักเล่นมักกวน ขวบ4 เดือนแต่ว่าหูหมด หูทุกอย่าง เว้าเป็นได้เกือบทุกอย่างจ้ะ ดื้อต่างหาก อร่อยไหมลูก ถ้านกตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องซ่านกก็ขอโทษนำนะจ๊ะเด้อเพราะว่าอัน หนูว่านกไปกรีดยางมานะจ๊ะเนาะ กรีดยางเลยบ่มีเวลาตอบคอมเมนต์เลยจ้ะจ้าแน่ก็เดี๋ยวนกสิไล่ตอบให้เด้อจ้ะเด้อ นกก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้า ที่ตอบช้าแน่ มันไม่ค่อยเห็นเลย น้ำซุป สดแล้วโล่งคอดิ ข้าวเช้าด้วยจ้ะแต่ว่าน้องเกดเพิ่นกินไปแล้ว เพิ่นกินกับลาบหมู เสียงพัดลมมันอาจจะดังเนี่ยเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวต้องปิดก่อน มันดังเถอะ อร่อยไหม เหนียวมันกวนทุกทีเลย ฝนตั้งเข้ามาอีกเลย ยังมาให้ได้นอนอยู่เดี๋ยวนี้นกไหม <laughs> มากลางมาให้นอนจ้ะ ให้เพื่อนนอนไปแล้วก่อนสิได้นอน ง่วงเบิดคืนเลยเมื่อคืนง่วงนอน ก็สิหยอดย่างแล้วกลับมาหอดบ้านก็เกือบ10 โมงอะจ้ะ9 โมงกว่า
แม่จะอิ่มแล้วนะ
เพิ่นกินข้าวไปแล้วเด้เพิ่นอิ่ม ใช่ไหม ข้าวจะแข็งไปในหล่ะ ต้องเฮ็ดเองนะ
ทำเองนุ่มๆอร่อย แม่แมวกวนทุกครั้งเลยนะ
กินไปก็ง่วงนอนไปเลย ไม่ควรทุกทีเลย ข้าวแข็งนะ จะออกจากห้อง ดื้อค่ะ บ่ายโมงอะยังไม่ทันนอนเลย อิ่มมาจากพ่อแม่พี่น้องจ้า นกก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้าเด้อ ที่พวกพี่ๆมีให้นกนะจ้า ขอบคุณอีหลี สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะน้องมดแล้วจ้ะ เสียงอาจสิเบาไปนิดนึงนะจ๊ะเด้อเพราะว่าอันง่วงนอนแล้วเสียงมันเปล่งออกมาเลย <laughs> ง่วงนอนแบบสุดๆเลยอะ
เจ๊กัน
ไปแล้วจ้ะบักหลาสิมากวนแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่นะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย